เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นคืนของฟุตบอลที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นและความสนุกจากการแข่งขันในหลายลีกใหญ่ของโลก ผู้ชมทั่วเอเชียยุโรปและบ้านเราได้ชมการปะทะกันของทีมระดับหัวตาราง ทีมท้ายตารางไปจนถึงทีมที่กำลังดิ้นรนเพื่อแต้มสำคัญในฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะเกมที่มีผลต่อโอกาสแย่งตำแหน่งแชมป์และหนีตกชั้น แต่ละสนามเต็มไปด้วยเสียงเชียร์ แฟนบอลลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายและนักเตะต่างทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อชัยชนะที่มีความหมายต่อทีมของพวกเขา เริ่มกันที่ศึกลาลีกาสเปนที่คู่ระหว่างเอสปันยอนพบกับจีโรนาเป็นการแข่งขันที่แฟนบอลให้ความสนใจ เพราะจีโรนาต้องการแต้มเพื่อผลการแข่งขันในอันดับตาราง และพวกเขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมนี้ เอสปันยอนที่เล่นในบ้านพยายามสร้างความกดดัน แต่สุดท้ายเป็นจีโรนาที่สามารถเก็บชัยชนะออกไปได้ด้วยสกอร์ สองถึงศูนย์ เกมเดินหน้าอย่างรวดเร็วตั้งแต่เริ่มต้น แม้โอกาสจะพลิกแพลงหลายครั้งแต่การเข้าทำที่เฉียบคมและการอ่านเกมที่ดีกว่าช่วยให้ จีโรนาคุมเกมได้เหนือกว่าอย่างชัดเจน การป้องกันของเอสปันยอนมีความพยายามอย่างหนัก แต่ก็ไม่สามารถต้านการเข้าทำของคู่แข่งได้สำเร็จ ส่งผลให้แฟนบอลของจีโรนาดีใจกับชัยชนะที่สำคัญนี้ คาเดนา เอส อี อาร์ ในบุนเดสลีกาเยอรมนีเกมระหว่างแวร์เดอร์เบรเมนเจอกับไอทรัคแฟรงก์ฟิต่อเป็นเกมที่ทั้งสองทีมไม่ยอมกันง่ายๆ ตั้งแต่เสียงนกหวีดแรกทั้งเจ้าบ้านและทีมเยือนได้โอกาสทำประตูอย่างต่อเนื่อง การโจมตีและการตอบโต้เป็นลูกเปิดเกมที่ดุเดือดจนแฟนบอลต้องลุ้นกันแทบหยุดหายใจ สุดท้ายเกมนี้จบลงด้วยสกอร์ สามถึงสาม ซึ่งถือเป็นผลการแข่งขันที่สะท้อนถึงความสูสีและไม่มีใครยอมกันง่ายๆ ในลีกนี้การเก็บแต้มไว้ได้ทั้งสองทีมทำให้ตำแหน่งในตารางของพวกเขายังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปสูงขึ้นหรือรั้งอยู่ในกลุ่มหัวตารางต่อไป การแบ่งแต้มกันในครั้งนี้แม้จะไม่ได้เต็มร้อย แต่ก็สะท้อนถึงศักยภาพของทั้งสองทีมที่แข็งแกร่งไม่แพ้กัน X formerly Twitter ในกันโชเซเรียอาอิตาลีเกมที่น่าสนใจระหว่างปีซ่าพบกับอตาลันตาเป็นการโคจรมาพบกันของทีมที่มีสไตล์การเล่นแตกต่างกัน ปีซ่าพยายามคุมพื้นที่กลางสนามและตั้งเกมรับให้แน่น แต่อตาลันตาซึ่งเป็นทีมเยือนใช้แท็กติกการตอบโต้กลับอย่างฉับพลัน เกมนี้ทั้งคู่ผลัดกันสร้างโอกาส จนท้ายที่สุดจบลงด้วยผล หนึ่งถึงหนึ่ง ทั้งสองทีมแบ่งแต้มกันไปเกมนี้มีจังหวะบุกและโต้กลับที่น่าตื่นเต้นทำให้แฟนบอลที่ติดตามทั้งสองทีมต้องลุ้นจนจบเกม ความเสมอนี้ส่งผลให้อตาลันตายังคงรักษาฟอร์มได้อย่างต่อเนื่อง ขณะที่ปิซ่าก็ได้แต้มสำคัญบนสนามของตัวเอง แม้จะไม่ชนะก็เป็นผลที่ไม่น่าผิดหวัง X formerly Twitter ในลีกเอิงฝรั่งเศสอีกหนึ่งเกมที่แฟนบอลไม่ควรพลาดคือการพบกันของปารีสแซงต์แชร์กแมงพบกับลิวผลปรากฏว่า เป เอส เช เอาชนะลิวไป สามถึงศูนย์ ด้วยฟอร์มที่ดุดันเกมนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงความพร้อมที่สูงของ เป เอส เช ทั้งในด้านการเข้าทำและการควบคุมเกมกลางสนาม การผ่านบอลอย่างแม่นยำการสร้างโอกาสและการปิดเกมได้อย่างเฉียบคมทำให้พวกเขาเก็บสามแต้มได้อย่างสวยงามการทำประตูแต่ละลูกถูกเฉลิมฉลองด้วยเสียงเชียร์ของแฟนบอลที่สนาม เห็นได้ชัดว่าความมุ่งมั่นของทีมภาพรวมช่วยให้ เป เอส เช สามารถเดินหน้าในตำแหน่งจ่าฝูงได้อย่างมั่นใจ Facebook ย้ายมาที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษซึ่งเป็นลีกที่ขึ้นชื่อเรื่องความหนักหน่วงขององค์การแข่งขัน คืนนี้มีเกมระหว่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนพบมิดเดิลสโบรการแข่งขันนี้ทั้งคู่ต่างตั้งเป้าที่จะเก็บแต้มเพื่อขึ้นไปอยู่ในกลุ่มลุ้นเลื่อนชั้นการปะทะกันเต็มไปด้วยแท็กติกและการเข้าแท็กเกอร์ลอที่หนักหน่วง เกมส่วนใหญ่ถูกเล่นในแดนกลางมีการแย่งบอลอย่างรวดเร็วและการสลับตำแหน่งของนักเตะทำให้เป็นเกมที่ต้องจับตา แม้จะมีโอกาสยิงกันหลายครั้งทั้งสองทีม แต่จังหวะสุดท้ายยังไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ ในตลอดการแข่งขันแฟนบอลได้เห็นทั้งความมุ่งมั่นและความอดทนของนักเตะทั้งสองฝ่ายการแบ่งแต้มหรือผลการแข่งขันไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบใด จะยังเป็นประเด็นที่น่าติดตามสำหรับแฟนบอลทั้งสองทีมในสัปดาห์ต่อไป บ้านกีฬา มองมาที่การแข่งขันฟุตบอลยูยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชียที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมีการพบกันของทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ซึ่งมีความเป็นดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์ทีมอย่างอุซเบกิสถาน ยู ยี่สิบสาม ไล่แข่งกับจีน ยู ยี่สิบสาม ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งเป็นการแข่งขันที่แฟนบอลในทวีปเอเชียเฝ้ารอ แม้ผลการแข่งขันฉบับสุดท้ายอาจยังไม่มีการอัปเดตในเว็บไซต์หลัก แต่การพบกันของทีมทั้งสองถือว่าเป็นเกมที่เข้มข้นเพราะทั้งคู่ต้องการชัยชนะเพื่อผ่านเข้าสู่รอบถัดไปเหมือนกันส่วนอีกคู่ที่ลงสนามช่วงค่ำเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เป็นการแข่งขันระหว่างออสเตรเลีย ยู ยี่สิบสาม พบเกาหลีใต้ ยู ยี่สิบสาม ซึ่งจากข้อมูลรายงานเบื้องต้นปรากฏว่าออสเตรเลีย ยู ยี่สิบสาม แพ้ให้กับเกาหลีใต้ ยู ยี่สิบสาม ด้วยสกอร์ ศูนย์ถึงหนึ่ง ประตูจากการเล่นที่ดุดันของเกาหลีใต้ ซึ่งเกมนี้เกาหลีใต้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเกมรุกและการปิดพื้นที่ได้อย่างแน่นหนาวันนี้แฟนบอลที่ติดตามฟุตบอลเยาวชนต่างได้เห็นแนวทางการเล่นและศักยภาพของดาวรุ่งเหล่านี้ ซึ่งบางคนมีโอกาสจะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในอนาคตอย่างแน่นอน สยามสปอร์ต ดอท คอมพานี ดอท ที เอช ปิดท้ายที่ฟุตบอลไทยลีกในไทยลีกหนึ่งฤดูกาลเศษ สองพันยี่สิบห้า ส่วน ยี่สิบหก คืนวันที่ สิบเจ็ด มกราคมมีการแข่งขันหลายคู่ที่แฟนบอลบ้านเราต่างจับตามอง อาทิคู่ของอยุธยา เอฟ ซี พบอุทัยธานี เอฟ ซี จบด้วยสกอร์ ศูนย์ถึงหนึ่ง และเกมที่ชลบุรี เอฟ ซี เอาชนะลำพูนวอริเออร์ หนึ่งถึงศูนย์ แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของทีมจากภาคตะวันออกที่ยังคงรักษาผลงานได้ดีส่วนคู่ของสุโขทัย เอฟ ซี กับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี จบที่ ศูนย์ถึงศูนย์ ในเกมที่ทั้งสองทีมสู้กันอย่างหนักเพื่อแบ่งแต้มในบ้านของตัวเอง ส่วนอีกคู่ที่โดดเด่นคือกาญจนบุรีพาวเวอร์ชนะเมืองทองยูไนเต็ด สามถึงศูนย์ ผลการแข่งขันนี้สร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอล เพราะเมืองทองเป็นหนึ่งในทีมระดับแถวหน้าของไทยลีก และการที่กาญจนบุรีสามารถเก็บชัยชนะด้วยสกอร์ขาดลอยได้แสดงถึงฟอร์มอันยอดเยี่ยมและความทุ่มเทของนักเตะในสนาม ทั้งเกมรุกที่มีความเฉียบคมและเกมรับที่เหนียวแน่น ทำให้ชัยชนะในนัดนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่แฟนบอลไทยกล่าวถึงกันมากในคืนนี้ ที พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ดอท คอม โดยรวมแล้วคืนนี้ฟุตบอลโลกแทบทุกลีกใหญ่มีความหมายต่อทีมในแง่ของฟอร์มการแข่งขันทั้งการลุ้นพื้นที่แชมป์การหนีตกชั้นการเก็บแต้มเพื่อรักษาตำแหน่งและการแสดงศักยภาพของดาวรุ่งในรุ่น ยู ยี่สิบสาม แต่ละลีกต่างมีเรื่องราวการพลิกเกมและจังหวะที่น่าตื่นเต้นทำให้แฟนบอลทั่วโลกไม่อยากพลาดความเคลื่อนไหว และยิ่งเกมในลีกยุโรปเมื่อจบลงแล้ว หลายทีมจะต้องเตรียมตัวสำหรับโปรแกรมถัดไปทันทีในขณะที่ผลการแข่งขันในไทยลีกก็ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนบอลไทย เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นคืนที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของฟุตบอลที่แท้จริง เสียงเชียร์ความกดดันในสนามการฉลองประตูและความผิดหวังล้วนอยู่รวมกันอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะไม่มีอะไรในการแข่งขันฟุตบอลที่จะการันตีชัยชนะได้จนกว่าเสียงนกหวีดสุดท้ายจะดังขึ้น